โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิสเป AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม TFT หรือว่า Teamfight Tactics นั่นเองเนาะเป็นเกมประเภท Auto Chess นะครับของจักรวาล LOL หรือว่า League of Legends นั่นเองเนาะก็อันที่จริงเนี่ยตัวเกมนี้เนี่ยนะครับมันเปิดให้เล่นใน PC เนี่ยนานมากแล้วมั้งประมาณซีซั่นนี้น่าจะเป็นซีซั่นที่ 9 แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 9.5 แล้วจากซีซั่นที่ 10 แล้วนะครับน่าจะเปิดมาประมาณ 3 ปีแล้วปะไม่แน่ใจประมาณนั้นเลยนะครับนานๆประมาณนั้นเลยนะถ้าจำผิดเนี่ยขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ว่าน่าจะประมาณ 2-3 ปีเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับเนาะเขามีประกาศเนี่ยนะครับมีแผนประกาศนะว่าจะเปิดให้เล่นในมือถือเนี่ยตั้งแต่ประมาณปีก่อนแล้วด้วยนะครับเพราะว่าตัวของ Garena เนี่ยนะครับเสียสิทธิ์ในการคงไว้ของเกม LOL ไปแล้วนะครับแล้วก็กลับคืนไปสู่ของมือ Riot ใช่ไหมเขาก็เลยว่าเฮ้ยตัวเกม TFT เนี่ยบนมือถือเนี่ยน่าจะต้องมาเปิดเร็วๆนี้แล้วเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับ TFT บนมือถือเนี่ยของฝั่งอเมริกาหรือว่าฝั่งต่างประเทศเนี่ยหรือรวมแม้แต่ถึงจีนก็ตามเนี่ยแม่งเปิดให้เล่นนานเลยเว้ยเปิดให้เล่นเป็นปี 2 ปีแล้วครับแต่ว่าไทยเนี่ยไม่ได้เปิดเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันติดกับ Garena แล้วตัวของมือถือเนี่ยกับตัว PC เนี่ยมันคนละส่วนกันแล้วคราวเนี้ยพอมันกลับคืนไปสู่มือ Riot เนี่ยมันก็เลยสามารถทำลงมือถือได้ของฝั่งโซน Southeast Asia หรือว่า SEA ของเรานั่นเองเนาะแล้วก็วันนี้จะมาประกาศแล้วกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขามีประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะเปิดให้บริการเนี่ยในโซน Southeast Asia นะครับเนาะหรือว่าโซน SEA ของเราเนี่ยในวันที่ 28 เอ้ยไม่ใช่ 22 ตุลาเอ้ย 22 พฤศจิกายนนี้นะก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีภาษาไทยในเกมด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็เรียกได้ว่ารอเล่นได้เลยนะครับขอย้ำอีกรอบนึงนะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนเกม TFT หรือว่า Teamfight Tactics จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในโซน Southeast Asia รวมถึงไทย แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับนะเมื่อกี้พูดผิดไป 2 รอบเลยนะครับโอเคหลักๆแล้วตัวเกมก็อย่างที่บอกนะว่าเป็นแนว Auto Chess แล้วก็เผื่อใครลงทะเบียนในปัจจุบันนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันจะมีลงทะเบียนล่วงหน้าจะแจก 50 คริสตัลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะทุก ID เลยก็ไปลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็แต่ว่าตัวเกมมันเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นนานอยู่นะประมาณ 10 นาทีอยู่20 10 นาที 15 นาทีอยู่นะครับก็เป็นเกมแนว Auto Chess ที่ค่อนข้างนานอยู่นิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอกมันก็ค่อนข้างสนุกนะน่าจะเป็น Auto Chess ตอนนี้ที่ค่อนข้างดังที่สุดแล้วแหละนะครับ TFT ในตอนนี้นะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเนาะเผื่อใครรอเล่นอยู่นะครับเนาะก็รอวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเนาะเดือนพฤศจิกาเนี่ยเกมเปิดเยอะมากนะเพื่อนๆก็รอเล่นได้เลยเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ